ดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ แบบ ดูนะ นี่ครับผู้ติดตาม33คนขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่มา ถ้าเกิดคลิปทุกคลิปผมแบบ60ไลค์100ไลค์อะไรเงี้ยผมจะแจกรหัสเลยนะครับ อันนี้ก็ แบบ นะครับผมก็จะแจกเลยวันนี้ผมก็จะแจกจริงๆด้วยนะครับ แล้วผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับ ใครมาทันก็ได้ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งให้ไว้เลยนะครับก็ตามนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งให้เลยนะครับ โอเคบ๊ายบาย ฝากกดติดตามกันเยอะๆด้วยนะใครได้ไปแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แจก1 ID นะครับ แจกแค่1 ID เท่านั้นนะ ทุกคนรู้ป่ะ นะครับผมแจกแค่1 ID นะ ผมจะลิงก์ทิ้งไว้ให้เลยนะครับใครมาก่อนก็ได้ก่อนนะไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องเถียงกันนะครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ